มา สบายดีพี่น้อง ไอ้
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ย ได้สามสิบกว่าสอบหญ้าลูก เอฟซีมันถามหาว่าให้ไปถ่ายคลิปลูกสาวน้องคณิตาได้เด้อว่าซั่น ผัดเพิ่นเข้ามานอนบ้านพอดีพี่น้อง ไปไปเบิ่งนำกัน หุบเครื่องของเข้ามาแล้วว่าซั่น โทรขึ้นมานำว่าอย่าเผาอาบ ลูกสาวเพิ่นอันนี้ขี่รถยังเข้ามาเฮ้ยคนน้อย
รถจักร
<laughs> ตาเพิ่นน่ะนะโอ้
ตาหิบ
หาวอีก ได้ยังไงเฮ้ย มาบัดนี้คือได้อันลูกชายน้อย บ่ป้าตกคือว่าแฮออกไปหน้าอัน
สวัสดีเนาะ
<laughs> ฮุบครัวแล้วสั่น
บัวล่างประแดกพี่น้องไอ้ขว
ปลาแดกความมาโต
เก็บทุกเมน
ดักเจ็บท้องเมน
วะ
สบายดี เพิ่นฮุกทั่วมาแต่นะ
เออ
อันนี้ก็ลูกไผ่ร้อย
เอาลูกได้ลูกไพ่เลย ป้าโต
ไผ่ร้อย
พี่น้องเมื่อหน้าแป๊บเดียวได้ลูกไพ่เลย ตายแล้ว
เอาส่งค่ะ
ค่ะอยู่หน้าเปิดพัดลมก็ได้บ่
บ่
เพิ่นใส่โซลาร์เซลล์เด้แต่ว่า
บ่มีนะเปิดเด้
อืม
แผ่นอันนี้มันแผ่นน้อยๆนะ
อืมอืมมันใส่บ่ได้
แค่ได้แต่เวลา
หุบครัวทั้งเจ็บทั้งเมนลุงเพิ่นว่าปลาแดกเหี่ยมานำทาง
โอ้ยของ
เขาสวนทางเขาจะเหม็นหนาวรถคันนี้ <laughs> เหม็นหนาวรถคันนี้เด้ว่าสิว่า
เป็นหนึ่งหนึ่ง
เขามานอนบ้านแล้ว หรือว่ายังสิลบออกนอนหน้าอีกบ่
ว้า
บ่ได้ลบเอาข่าวมาหมดแล้วยังแต่งัว
อืม
งัวน่ะสิประมาณมื้ออื่นน่ะสิออกเอาอ่ะ
อืมอืมอืม หุบเขามาเบิดเรียบร้อย
เรียบร้อยถ้ามันเรียบร้อยแล้วยังบ่ได้เข้ามาเครื่องไทยเครื่องยังก็ว่าป้าอยู่หน้าว่ะ
อืม
ว่าเขาลุงเพิ่นอยู่หน้าน่ะป้าเพิ่นอยู่หน้า
อืม กระสอบข้าวบ่ป่ะนี่
โอ้ยลูกชายเห็นแล้วบอกให้เอาไปซีห้องซีเด้อ ไปแล้วห้องซีเขาบ่อยู่เจ้าของบ่อยู่
อืม
เลยเลยเอาออกหน้าเลย
อืม
ต้องแกออก
<laughs> แกออกแกเขาอยู่ ค่ะ
ลูกชาย
แบกไว้แค่ตัดออก
เรื่องพวกรายได้พี่น้องเอ้ย เอาออกเก็บเอาเก็บ
แจ็ครถเลยคน
เครื่องครัวน่ะรถเดียว
อื
ในรถเขานะก็รถหนึ่งพอดีเป็นช่อง
ม ผ้าห่มผ้าห้องเพิ่น
อืมในทง
พี่อันนี้ก็แม่น
แมนเบิร์ด อยู่ในอยู่ในคือกับแม่นเขามานะ
<laughs> เออ คือเบิร์ดสลัดเดียว คือเบิร์ด
เอาแต่เครื่องครัวได้นี่นะเครื่องครัวพวกยังถ้าเราเขาบ่เบิดพวกพวกไทยพวกยังเราบ่ทันได้เอาเขามานี่ ตายอยู่นะ
ทีมงานคนเขาอะนะ
ไว้เขาจะจ่อย
ตะวัน อืมได้มานอนเปิดพัดลมเย็นห่วยๆแล้วเนาะมื้อแลงนี่
นอนหน้าห้อนนี่เป็นจักเงินพอปีบ่ได้เดือน
พี่น้องเอ้ย ไปหน้าแป๊บเดียวได้ลูกไผ่ <laughs> โอ้
ได้ลูกไผ่ก็แป๊บเดียว
ย มานขนาดน้องตะวันเดี๋ยวไปเปิดเหล้าให้ทุกคนก่อน
ปั้นมานี่วะ
แม่นเดี๋ยวแป๊บพี่น้องสิมาใหม่สิไปทางไหนสี่ทางไหนเร็วเร็วเร็วอายุข้าวโพดนะ
นุ้ยนี่เขาบอกว่า
คือว่าไม่รับ
ไม่รับสาย
คอยเบิดนั่นแหละ
บ่มีเน็ต
ตาก็คอยนี่
อืมทานดู
น่ะบ้านน่ะว่าบ่มา
เมื่อไหมหมอน
อาบ่น้องเอนิดนะ
เฮ้ยน้อง
ไปอุ้มเอา
เบิ่งเบิ่งขอสิซิมนี่
ผู้เราใส่ส่งอีก
ยืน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 มาลูกยืนมา
อะตื้อ
เฮ้ย
อะจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
แม่บอกคนน้อยเนาะ
บ่เคยฮอดเดือนเลย
ช่องแล้ว
ร้องเลยไหน
ช่องเดือนแล้วค่ะ
กินนมแม่บ่นมบ่หวานหั่นน่ะเนาะ
เอ้ยบัดอัน
นม นมแม่มันหวานแล้วมันบ่ใหญ่
อืมมันเลยบ่อันนั้นบ่
สิแบบนมข่อย
โอ้ยย่อยซะสะกินอิ่มก็คือเก่า
หักบ่ว่าเออมันบ่หวานเฮ้ยเนาะ
อืมขนมหวานน่ะมันอ้วน
มันบ่อยากขุนไหน
อืมใช้ปลาน้ำหวกนี่เฮ้ย
อืม
โอ้ย
อ่ะคือนั่งนะไหมเฮ้ย
นั่นแหละเอาหญ้ามันจังบ่หวานเนาะ
นมหวาน
มันใสคืออันน้ำน้ำมวกเข้ามาเด้น้ำใสๆน่ะ
แบบข้าวข้าวข้าวอ่อนๆนะนะบ่ได้ว่าข้าวขนบางเทื่อก็ขนอยู่บางเทื่อก็
อืม โอ้ยกินนมปองแล้วกันแนวนี้
เฮ้ยบ่ไหวบ่มีเงินซื้อ
กินไฮคิว
มันจะกินข้าวมันก็
ฮะ
ที่แท้ก็นมกับจักจ้างอยู่มันก็บ่ได้ขุ่นปานนั้นบางเทื่อก็ขุ่นอยู่เนี่ย
เงาชู อีร้อยเห็นแล้วลูก
เออกินเฮินมันก็
กูบ่เฮ็ดแต่มันดอก
เห็นบ้างไป อืม
หยาดปบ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 กัน
อีหยังร้อยอัน
ปบบักลายหนึ่งได้
น้อยๆเนาะพี่น้องเอ้ยน้อย
แต่มันก้มลอยลอย
เป็นตาสั่ง
ๆเอออนอนเออ หาโอ้ย
แล้วหรือว่าเกี่ยวข่าวนะ
เมื่อวานเขาว่าด่านเป็นยังคือ
เออแล้วแล้ว ยังถ่าแต่จีเดียวนี่
เออคนแล้วเรียบร้อยบ่เนี่ย
เขาเอาเขาบ่ได้พักนะเขาแต่เช้า
เขาว่าตาก็คือแม่ คิ้วหูดังนี่ก็คือแม่
เขาว่าข้าวจากที
เออหักหูดังนะบ่คือ
สามรถที่รถ
บ้านน้อย
รถที่รถเต็มดอก
ขี่ซาเล้งมันช้า
เอามาหน่อย
เขาบ่เป็นตาโอ้ย
ปากกับตาน่ะคือแม่
โอ้กามินเดี๋ยวสาวอะไรวะ
เข้ามาเฮือนนี่ก่อน
ใช่แหละ
แบบ ใหญ่มากมันก็จะจะมีสั้นอยู่ดิ
เออนอนอู่
อืมมันโอ้พ่อใหญ่เพิ่นได้เห็น
อืม
มันจะคล้ายๆ
เอา
เดือ เดือเออใจจะกว่าที่อันนั้น
เย็นสบายแล้วมาอยู่บ้านแหละ
เดือ
มันอยู่หน้าอยู่แต่ทั้งเที่ยงแล้วมันหอดบ่
ทาตาน้อย
หุบครัวอะไรวะสั่น
อันยามหนาวกับใครในยามหนาว
น้อย
อืม
เลี้ยงง่ายโอ้ย
นี่ก็ทางกระซองเดือน
ดี
หน่อยนะโมง
ไปใส่ก็บ่ได้เนี่ยเอ้ยปลาใส่อู่
อยู่หน่อยนะโมงพุ่น
เนี่ย
อืม
อยู่ผู้เดียวหันมือนะอีแม่
ไปยัง
ยามมันเข้าอยู่
เขามาบ้านนะ
มาพูดบ่
ฮอดบ่ได้กินฮอดข้าว
เป็นอย่างมันบ่มีมันหิวมันหอด
มันบ่มีเวลา
มันหายบ่เฮ้ย
แล้ว
น้อยหนึ่งก็อีบ่
บ่มัน ปลาใส่อู่บ่ได้มันตื้น
อืม
ต้องได้วิทย์
กล้วยตลอด
อืมต้อง
เออ <laughs>
จังซี่
ป่วยก็ต้องจับมันคือเป็น
อย่าให้ผู้เสือขาวเอาเด้เนาะ
เดียวกันแล้วเล่นร้อยนะ
เอาไปนี้เนี่ยเอาเอาลูกเอาพวนก็ไม่ได้
ไปนะ
ไปส่ง
เอาลูกมานั่งโลก
ไปส่งกับ
ได้ผัวแล้วได้ผัว
เอาพวนแล้วไม่เอาลูกมานั่งโลกคุณคุณ
ว่ามีที่
คนข่าวขึ้นเล่าต่อพี่น้อง เบาไข่มาซอย
ความแล้ว
บ่ฟังความเลยนี่พอ เริ่มบ่ฟังความเลย บอกให้หยุดหยุดหยุดกันยังไปวะ
เริ่มมาฟังความ ว่าเขาอยู่อยู่อยู่ก็บ่อยู่
ฮะ ไงวะสบายดีพี่น้อง
น้ำมันรถกระเหียห่วยปะ
สายน้ำมันก็แตกพี่น้องเอ้ยทั้งกินทั้งอาบบ่ทุกบาทนี่ที่ทุกบาทใดพี่น้องคัก
กินทั้งอาบแล้ว
ทั้งกินทั้งอาบ
เขาให้แม่พ่อผมพ่อมนี่ครับ
เอาร้านเขา
เลิศ ครึ่งหนึ่งนี่ครับ
เพิ่งหนึ่งสิให้ข้าเจ้าบ่
อืม
เดี๋ยวเขาเอาไปจ้า
เอาได้ลงเปลี่ยนสอบเลยครึ่งหนึ่งให้เขาเจ้าได้อีก
ว้าที่นักเทศเนี่ยโอ้ยเซ่
คือว่า คือว่าลงแปดสอบเลย
ให้ให้แปดสอบครึ่งเหมาะ
เซ่พี่น้องเซ่ หายไปเลยแปดสองเครื่อง
ลายแท้ ไม่ใช่ลายใส่เดียวนี่ แปดสอบครึ่ง
หมานเขาพี่น้องเอ้ย
หอมยังวะ
เบาไข่น้องตะวันแล้วก็หมูน้องตะวันพี่น้องมาซอย
เอาขึ้นไปทั้งเทิงเลยตัวนี้
ยกเขาขึ้นเล่า
แม่น
ขาวนะ
บ่โอเคน้องหมู
ปีนาพ่อกันไหมพี่น้องเอ้ย
โบกมือบ๊ายบาย
บุกมือบายบายอำลาหน้าข้าวปีนี้
เอาขึ้นเทิงเลยตัวนั้นโอ้มองเขา
เขาปลูกได้
เออคือต้องมองสอบขาวๆนะ
ไปชิบลงวะจ้ะ เขาหอมไหน
ลงดอกสองสอบนี่เด้นี่มีเครื่องมัดไปอยู่
เฮ้ย
ปลูกนะ
ใส่ห้องอันใครนะ
เอาขึ้นเลยหรือบ่
ฮะ
บอกขึ้นนะเอาคานถือขึ้นตอนนี้
เอา <laughs> เขาสิจมมาซีกินอยู่ดอก
โอ้จอดกันเลยนะเอาหัวขึ้น
หาหมอได้จังบ่มือ
หรือเอาหัวขึ้นเลยมากันกัน
แล้วแต่หมอแล้ว หมอแค่เอาเมื่อหมอวะ หมอไม้ไว้เลยล่ะวะ
ไม้
เบิร์ดเอาเขากันไว้แค่นี้แล้วนะบ้านมันนี่นี่นะ
เครื่องมัดไปอยู่
เพื่องมาเจ็ด นกมาบิอันกะไปกระเบิด
หอมเขากินเนี่ยเอาแซ่บไปด้วย
สอบได้ก็คือกันนั่นแหละ
จะมา
หัวกลับมาเลยเออ
ใส่เจียวละเศร้าสอบ ขึ้นเสย
อ้าวหมอน่ะไปใส่เลย
ล่าอะไรพี่น้องเอ้ย พบพอกันคลิปหน้าเด้อสบายด
หมอหนึ่ง
ไหนหมดซีองแล้วอยู่ใน
หมอสองหมออยู่ไหน
คือว่ากล้วยอยู่อู่แวด หมอนอน คือว่ากินนมอยู่ มันล่างมาจัง เออหวานศิลาเลยพี่น้องเอ้ยเลี้ยวมาไปเห็นกล้วยอู่ลูกอยู่ คนน้อยเอ้ย
น้อย
หางหน้าตาเพิ่นอยากคือผู้ชายได้ฮะว่ะ
อืมคืออยู่คืออยู่
เนาะ อยากคือผู้ชาย
เอ๊ะน่ะสบายดีน่ะลูกน่ะ
<laughs> ไอ้
น่ะน่ะ
เราไอ้พี่น้องเอ้ย
น่ะ น่ะน่ะ
นมแม่บ่หวาน
น้องเมย์ประวาน
นมน่ะลายน้ำนมน่ะลายอยู่หรอกมันบ่หวานเนาะ
อืม มาวาน
อืม เอาบ่ร้อย ฮะ
เอาบ่ลูก
อยากได้ผู้ชาย
ไปบัด